บทนำ Making Your Mind Matter เปลี่ยนความคิดให้เป็นความจริง ผลลัพธ์อันน่าทึ่งที่ผมพบในสัมมนาระดับสูงที่ผมจัดขึ้น และข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ทั้งหมดที่ได้มา ทำให้ผมนึกถึงแนวคิดของพลาซีโบ หรือยาหลอก ซึ่งก็คือการที่ผู้คนรับประทานเม็ดยาที่ทำจากน้ำตาล หรือได้รับการฉีดน้ำเกลือ และจากนั้นความเชื่อที่มีต่อบางสิ่งในสิ่งแวดล้อมภายนอกของพวกเขาทำให้พวกเขาดีขึ้น ผมเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากคนเริ่มเชื่อในตัวเอง แทนที่จะเชื่อในสิ่งที่อยู่ภายนอก จะเกิดอะไรขึ้นถ้าพวกเขาเชื่อว่าพวกเขาสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งที่อยู่ภายใน และก้าวเข้าสู่สภาวะการเป็นอยู่เดียวกับผู้ที่ได้รับพลาซีโบ นี่คือสิ่งที่ผู้เข้าร่วมสัมมนาของเรากำลังทำอยู่เพื่อให้อาการดีขึ้นไม่ใช่หรือ ผู้คนต้องการยาเม็ดหรือยาฉีดเพื่อเปลี่ยนแปลงสภาวะเป็นอยู่ของตัวเองจริงๆหรือ และเราจะสามารถสอนให้คนทำสิ่งเดียวกันนี้ให้สำเร็จโดยการสอนว่าที่จริงแล้วพลาซีโบทำงานอย่างไรได้หรือไม่ นักบวชที่ดื่มสตริกนิน ยาพิษชนิดหนึ่ง และไม่มีผลทางร่างกายใดๆ ต้องมีการเปลี่ยนสภาวะการเป็นอยู่ของตัวเองใช่ไหม คุณจะได้อ่านถึงเรื่องนี้ในบทที่หนึ่ง ดังนั้นหากเราสามารถตรวจวัดได้ว่าเกิดอะไรขึ้นในสมองและพิจารณาข้อมูลทั้งหมดนี้ เราจะสามารถสอนคนให้ปรับเปลี่ยนสภาวะการเป็นอยู่ของตัวเอง โดยไม่ต้องพึ่งพาอาศัยปัจจัยภายนอก ไม่ต้องใช้พลาซีโบได้หรือไม่ เราจะสามารถสอนว่าพวกเขานั้นคือพลาซีโบได้หรือไม่ หรือกล่าวได้ว่าแทนที่จะอาศัยความเชื่อที่มีต่อสิ่งที่เรารู้จักอย่างเม็ดน้ำตาลหรือการฉีดน้ำเกลือ เราจะสามารถโน้มน้าวให้ผู้คนเชื่อในสิ่งที่ไม่สามารถจับต้องได้และสร้างความคุ้นเคยกับมันได้หรือไม่ นี่ก็คือจุดประสงค์ของหนังสือเล่มนี้ที่จะช่วยให้คุณตระหนักว่าคุณมีเครื่องจักรทางชีววิทยาและประสาทวิทยาที่ทำสิ่งเหล่านี้ได้จริง เป้าหมายของผมคือการขจัดความลึกลับของแนวคิดเหล่านี้โดยใช้วิทยาศาสตร์ใหม่ที่อธิบายถึงความเป็นจริงของสิ่งต่างๆ เพื่อให้คนจำนวนมากสามารถเปลี่ยนแปลงสภาวะภายในของตัวเอง สร้างการเปลี่ยนแปลงในทางบวกต่อสุขภาพและโลกภายนอกของพวกเขา หากคุณคิดว่ามันฟังดูดีเกินจริง ก็จงนึกถึงสิ่งที่ผมพูดไปแล้วว่า ระหว่างที่คุณอ่านหนังสือเล่มนี้ คุณจะได้เห็นงานวิจัยที่เราได้รวบรวมมา เพื่อแสดงให้คุณเห็นว่ามันเป็นไปได้อย่างไร สิ่งที่หนังสือเล่มนี้ไม่กล่าวถึง ผมอยากจะใช้เวลาสักนิดเพื่อพูดถึงบางสิ่งที่หนังสือเล่มนี้จะไม่เอ่ยถึง เพื่อกำจัดความเข้าใจผิดที่อาจเกิดขึ้นตั้งแต่ต้น ประการแรก หนังสือเล่มนี้จะไม่มีการพูดถึงจริยธรรมในการใช้พลาซีโบในทางการแพทย์ มีการโต้เถียงกันมากมายเกี่ยวกับความถูกต้องทางศีลธรรมในการบำบัดรักษาผู้ป่วยที่ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการทดลองทางการแพทย์ โดยใช้สารที่ไม่มีฤทธิ์ในการรักษา แม้ว่าการโต้เถียงเกี่ยวกับผลลัพธ์ที่ได้จะสร้างความชอบธรรมให้กับวิธีการหรือไม่นั้น อาจเป็นประโยชน์ในการพูดคุยเกี่ยวกับพลาซีโบในวงกว้าง แต่ประเด็นนี้ถูกแยกออกจากข้อความที่หนังสือเล่มนี้ต้องการจะถ่ายทอดโดยสิ้นเชิง ในหนังสือชื่อคุณคือพลาซีโบนี้จะให้คุณอยู่ในฐานะของคนขับพาหนะที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงในตัวเอง แต่ไม่เกี่ยวกับว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่ที่คนอื่นจะมาหลอกให้คุณอยู่ในฐานะดังกล่าว หนังสือเล่มนี้ไม่เกี่ยวกับการปฏิเสธความจริง ไม่มีวิธีใดที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้ที่เป็นการปฏิเสธภาวะสุขภาพที่คุณอาจมีอยู่ในปัจจุบัน แต่ในทางตรงกันข้าม เนื้อหาหลักของหนังสือเล่มนี้เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงความเจ็บป่วยและโรคภัยไข้เจ็บ สิ่งที่ผมสนใจก็คือการวัดผลการเปลี่ยนแปลงของบุคคลที่เกิดขึ้นจริง เมื่อพวกเขาเปลี่ยนจากโรคเป็นความแข็งแรง แทนที่จะปฏิเสธความเป็นจริงที่เกิดขึ้น ในคุณคือพลาซีโบจะกล่าวถึงการสร้างสิ่งที่เป็นไปได้ เมื่อคุณก้าวเข้าสู่ความเป็นจริงใหม่ คุณจะได้เห็นผลลัพธ์ที่เที่ยงตรงในรูปของการทดสอบทางการแพทย์ ที่จะบอกให้คุณรู้ว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นั้นได้ผลหรือไม่ เมื่อคุณเห็นถึงอิทธิพลที่คุณสร้างขึ้น คุณก็จะสามารถตระหนักถึงสิ่งที่คุณทำลงไป เพื่อให้มันเกิดขึ้น และทำมันต่อไปได้ และหากสิ่งที่คุณกำลังทำไม่ได้ผล มันก็ถึงเวลาของการเปลี่ยนแปลงจนกว่ามันจะได้ผล นี่คือการหลอมรวมวิทยาศาสตร์เข้ากับจิตวิญญาณในทางตรงกันข้าม การปฏิเสธความจริงนั้นเกิดขึ้นเมื่อคุณไม่ได้มองที่ความเป็นจริงของสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นภายในและรอบๆตัวคุณ นอกจากนี้หนังสือเล่มนี้จะไม่ตั้งคำถามถึงประสิทธิภาพของวิธีการบำบัดแบบต่างๆ เนื่องจากมีวิธีการบำบัดอยู่เป็นจำนวนมาก และโดยส่วนใหญ่ได้ผลค่อนข้างดี วิธีการบำบัดเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ส่งผลดีที่สามารถวัดได้กับบางคน แต่ไม่ใช่สิ่งที่ผมให้ความสำคัญในหนังสือเล่มนี้ วัตถุประสงค์ของผมในที่นี้ก็คือ การแนะนำให้คุณรู้จักกับวิธีการบำบัดอย่างหนึ่งที่ได้รับความสนใจจากผมมากที่สุด นั่นก็คือการรักษาตัวเองผ่านความคิดเพียงอย่างเดียว ผมแนะนำให้คุณใช้วิธีการบำบัดรักษาที่ได้ผลกับคุณต่อไป ไม่ว่าจะเป็นยาตามใบสั่งแพทย์ การผ่าตัด การฝังเข็ม การแพทย์ไคโรแพรกติก ไบโอฟีดแบ็ก การนวดบำบัด อาหารเสริม โยคะ การกดจุดฝ่าเท้า พลังงานบำบัด คลื่นเสียงบำบัด เป็นต้น ในคุณคือพลาซีโบไม่ได้เกี่ยวกับการปฏิเสธสิ่งใด ยกเว้นการปฏิเสธข้อจำกัดที่คุณกำหนดให้กับตัวของคุณเอง หนังสือเล่มนี้กล่าวถึงอะไรบ้าง คุณคือพลาซีโบแบ่งออกเป็นสองภาคได้แก่ ภาคหนึ่งคือการให้ความรู้อย่างละเอียดและข้อมูลพื้นฐานที่จำเป็น เพื่อให้คุณเข้าใจว่าปรากฏการณ์พลาซีโบคืออะไร และทำงานภายในสมองและร่างกายของคุณอย่างไร รวมไปถึงวิธีการสร้างการเปลี่ยนแปลงที่น่าอัศจรรย์เช่นเดียวกันนี้ขึ้นในสมองและร่างกายของคุณ โดยตัวคุณเอง โดยอาศัยเพียงความคิดเท่านั้น บทที่หนึ่งเริ่มต้นด้วยการเล่าเรื่องราวอันน่าเหลือเชื่อที่แสดงให้เห็นถึงพลังที่น่าอัศจรรย์ของจิตใจมนุษย์ บางเรื่องจะกล่าวถึงว่าความคิดสามารถรักษาโรคของคนเหล่านั้นได้อย่างไร และบางเรื่องจะแสดงให้เห็นว่าความคิดทำให้คนป่วยได้อย่างไร และในบางครั้งก็เร่งให้พวกเขาเสียชีวิตเร็วขึ้น คุณจะได้อ่านเรื่องราวของชายที่เสียชีวิตหลังจากได้ยินว่าเขาเป็นโรคมะเร็ง แม้ว่าการชันสูตรจะเผยให้เห็นว่าเขาได้รับการวินิจฉัยผิดพลาด หญิงที่ทุกข์ทรมานด้วยโรคซึมเศร้ามาหลายสิบปี ที่อาการดีขึ้นทันที ระหว่างที่เข้าร่วมโครงการทดลองยารักษาโรคซึมเศร้า แม้ว่าที่จริงแล้วเธอจะอยู่ในกลุ่มที่ได้รับพลาซีโบ และทหารผ่านศึกจำนวนมากที่เป็นโรคไขข้ออักเสบ และหายดีราวกับปาฏิหาริย์เมื่อได้รับการผ่าตัดหลอก คุณจะได้อ่านเรื่องราวอันน่าตกใจเกี่ยวกับคำสาป มนต์ดำ และพิธีจับงู วัตถุประสงค์ของผมในการแบ่งปันเรื่องราวอันน่าทึ่งเหล่านี้ก็คือ เพื่อแสดงให้เห็นว่าจิตใจของมนุษย์มีความสามารถในการทำสิ่งต่างๆได้มากเพียงใด โดยไม่ต้องอาศัยความช่วยเหลือจากการแพทย์สมัยใหม่ ซึ่งผมหวังว่าจะช่วยนำคุณให้ตั้งคำถามว่ามันเป็นไปได้อย่างไร บทที่สองกล่าวถึงประวัติโดยย่อของพลาซีโบ ย้อนกลับไปถึงการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องตั้งแต่ทศวรรษที่ หนึ่งพันเจ็ ร้อยเจ็ดสิบ เมื่อแพทย์ชาวเวียนนาใช้แม่เหล็กในการเหนี่ยวนำสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นการชักกระตุกเชิงรักษาจนถึงสมัยปัจจุบัน ซึ่งนักประสาทวิทยาได้ไขปริศนาอันน่าตื่นเต้นเกี่ยวกับความซับซ้อนในการทำงานของจิตใจ คุณจะได้อ่านเรื่องราวของแพทย์ที่พัฒนาเทคนิคการสะกดจิตหลังจากที่มาพบผู้ป่วยสาย และพบว่าผู้ป่วยที่กำลังนั่งรอเขาอยู่นั้นกำลังนั่งจ้องเปลวไฟในตะเกียง ศัลยแพทย์ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองที่ประสบความสำเร็จในการใช้น้ำเกลือแทนยาแก้ปวดให้กับทหารที่ได้รับบาดเจ็บในตอนที่เขาขาดแคลนมอร์ฟีน และนักวิจัยด้านการทำงานจิตประสานกายหรือจิตประสานภูมิคุ้มกันวิทยาในญี่ปุ่น ซึ่งได้สลับใบของต้นพอยซันไอวี่กับใบไม้ที่ไม่มีพิษ และพบว่ากลุ่มทดสอบเกิดการตอบสนองต่อสิ่งที่นักวิจัยบอกว่าพวกเขาจะต้องเผชิญมากกว่าสิ่งที่พวกเขาเผชิญจริงๆ นอกจากนี้คุณจะได้อ่านเรื่องราวของพี่น้องตระกูลนอร์แมนที่หัวเราะจนสุขภาพดี วิธีการที่นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด นายแพทย์เฮอร์เบิร์ต เบนสัน สามารถลดปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจของผู้ป่วย โดยการศึกษาว่าการฝึกปรมันสมาธิทำงานอย่างไร และวิธีการที่นักประสาทวิทยาชาวอิตาลี ฟราซิบิโอ เบเนเดตตี ให้ผู้เข้าร่วมการวิจัยได้รับยาปกติก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นพลาซีโบ และพบว่าสมองยังคงส่งสัญญาณเพื่อผลิตสารสื่อประสาทชนิดเดียวกับที่ยาผลิตขึ้น โดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ และคุณจะได้อ่านผลงานวิจัยใหม่ที่ถือเป็นจุดเปลี่ยนอย่างแท้จริง ซึ่งแสดงให้เห็นว่าผู้ป่วยโรคลำไส้แปรปรวนมีอาการดีขึ้นอย่างมากเมื่อได้รับพลาซีโบ แม้ว่าจะรู้อยู่แก่ใจว่ายาที่ได้รับนั้นเป็นพลาซีโบ ไม่ใช่ยาที่มีฤทธิ์ในการรักษาก็ตาม บทที่สาม เป็นการอธิบายทางสรีรวิทยาของสิ่งที่เกิดขึ้นในสมองของคุณระหว่างที่ปรากฏการณ์พลาซีโบทำงาน คุณจะได้เรียนรู้ว่าในด้านหนึ่งพลาซีโบได้ผลเพราะคุณสามารถยอมรับหรือยึดมั่นในความคิดใหม่ที่ว่าคุณสามารถมีสุขภาพที่ดีได้ และใช้ความคิดใหม่นี้ทดแทนความคิดที่ว่าคุณจะป่วยอยู่เสมอ ซึ่งหมายความว่าคุณสามารถเปลี่ยนความคิดของคุณจากการคาดหวังโดยไม่รู้ตัวว่าอนาคตของคุณจะเป็นเหมือนกับอดีตที่คุณคุ้นเคย ไปเป็นการคาดหวังถึงผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ใหม่ หากคุณเห็นด้วยกับความคิดนี้ นั่นหมายความว่าคุณจะต้องพิจารณาว่าคุณกำลังคิดอย่างไร จิตใจคืออะไร และสิ่งเหล่านี้ส่งผลต่อร่างกายของเราอย่างไร ผมจะอธิบายว่าตราบใดที่คุณยังคิดเรื่องเดิมๆ ความคิดเหล่านี้จะนำคุณไปสู่ตัวเลือกเดิมๆ ซึ่งทำให้เกิดพฤติกรรมแบบเดิมๆ ที่ทำให้เกิดประสบการณ์แบบเดิมๆ ประสบการณ์เดิมเหล่านี้จะทำให้เกิดอารมณ์เดิม ซึ่งจะพาคุณกลับไปสู่ความคิดเดิมๆ เป็นผลให้สารเคมีในสมองของคุณเป็นเหมือนเดิม ทำให้คุณย้ำเตือนตัวเองถึงตัวตนเดิมที่คุณคิดว่าคุณเป็น แต่เดี๋ยวก่อน คุณไม่ได้ถูกกำหนดให้เป็นแบบเดิมไปตลอดชีวิต และผมจะอธิบายแนวคิดของความยืดหยุ่นของระบบประสาท และการที่เรารู้แล้วว่าสมองสามารถมีการเปลี่ยนแปลงได้ในทุกช่วงชีวิตของเรา และมีการสร้างวิถีประสาทและการเชื่อมต่อใหม่ตลอดเวลา บทที่ สี่ จะเข้าถึงเรื่องของปรากฏการณ์พลาซีโบในร่างกาย และอธิบายสรีรวิทยาเชิงลึกของการตอบสนองพลาซีโบ โดยเริ่มจากการเล่าเรื่องราวของกลุ่มชายสูงอายุที่เข้าร่วมการเก็บตัวเป็นเวลา หนึ่ง สัปดาห์ ที่จัดขึ้นโดยนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ซึ่งนักวิจัยได้ขอให้ชายเหล่านี้แสร้งทำเป็นว่าเป็นหนุ่มขึ้น ยี่สิบ ปี เมื่อถึงสุดสัปดาห์ ชายเหล่านี้มีการเปลี่ยนแปลงทางสรีรวิทยาหลายอย่างที่สามารถตรวจวัดได้จริง ราวกับว่าทุกคนย้อนเวลาร่างกายของตัวเอง และคุณจะได้เรียนรู้ความลับที่อยู่เบื้องหลังสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ เพื่ออธิบายเรื่องนี้ บทที่ สี่ ยังได้อธิบายว่ายีนคืออะไร และได้รับสัญญาณในร่างกายอย่างไร คุณจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์แขนงใหม่ที่น่าสนใจที่เรียกว่า Epigenetic ที่ลบล้างความคิดแบบเก่าที่ว่ายีนส์ของเราคือชะตากรรมของเรา โดยสอนเราว่าจิตใจของเราสามารถเปลี่ยนแปลงรูปแบบพฤติกรรมของยีนส์ใหม่ได้ และคุณจะได้เรียนรู้ว่าร่างกายมีกลไกที่ประณีตที่สามารถทำการเปิดหรือปิดยีนส์บางชนิดอย่างไร ซึ่งหมายความว่าคุณไม่จำเป็นต้องติดอยู่กับลักษณะของยีนที่คุณได้รับมาตามพันธุกรรม และนั่นก็หมายความว่าคุณสามารถเรียนรู้วิธีที่จะเปลี่ยนแปลงการเชื่อมต่อเส้นประสาทของคุณเพื่อเลือกยีนใหม่และสร้างการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายได้อย่างแท้จริง นอกจากนี้คุณจะได้เรียนรู้ว่าร่างกายของเราใช้งานสเต็มเซลล์ซึ่งเป็นสิ่งที่อยู่เบื้องหลังความมหัศจรรย์ของพลาซีโบอย่างไร เพื่อสร้างเซลล์ใหม่ที่แข็งแรงในบริเวณที่มีความเสียหาย บทที่ ห้า เชื่อมโยงสองบทก่อนหน้าเข้าด้วยกัน โดยอธิบายว่าความคิดสามารถเปลี่ยนแปลงสมองและร่างกายของคุณได้อย่างไร โดยเริ่มจากการถามคำถามที่ว่า หากการที่สภาพแวดล้อมของคุณเปลี่ยนไปทำให้คุณส่งสัญญาณให้กับยีนส์ใหม่ด้วยวิธีการใหม่ มันจะเป็นไปได้หรือไม่ที่จะส่งสัญญาณให้กับยีนส์ใหม่ก่อนที่การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นในสิ่งแวดล้อมจริง และผมจะอธิบายว่าคุณสามารถใช้เทคนิคที่เรียกว่าการซักซ้อมในใจ เพื่อรวมเจตนาที่ชัดเจนเข้ากับอารมณ์ที่ยกระดับ เพื่อให้ร่างกายได้สัมผัสกับตัวอย่างของประสบการณ์ในอนาคต เพื่อสัมผัสกับประสบการณ์ในอนาคตแบบใหม่ในขณะปัจจุบันได้อย่างไร กุญแจสำคัญก็คือการทำให้ความคิดภายในของคุณเป็นจริงมากกว่าสิ่งแวดล้อมภายนอก เนื่องจากสมองของเราไม่สามารถแยกแยะความแตกต่างได้ และจะเปลี่ยนไปราวกับว่าเหตุการณ์นั้นได้เกิดขึ้นแล้ว หากคุณสามารถทำเช่นนี้ได้มากครั้งพอ ก็จะสามารถเปลี่ยนร่างกายของคุณและเริ่มกระตุ้นยีนส์ใหม่ด้วยวิธีการใหม่ ซึ่งทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบเอพิเจเนติก ราวกับว่าเหตุการณ์ในอนาคตที่จินตนาการไว้นั้นเป็นจริง และคุณก็จะก้าวเข้าสู่ความเป็นจริงใหม่ และกลายเป็นพลาซีโบ บทนี้ไม่เพียงแต่กล่าวถึงวิทยาศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ยังประกอบด้วยเรื่องราวของบุคคลที่มีชื่อเสียงหลายคนในหลากหลายเส้นทางชีวิตที่ได้ใช้เทคนิคนี้ไม่ว่าจะโดยรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม เพื่อทำความฝันของตัวเองให้เป็นจริง บทที่ หก จะมุ่งเน้นไปที่แนวคิดของการคล้อยตามสิ่งชี้นำ โดยเริ่มต้นด้วยเรื่องราวที่น่าตื่นเต้น แต่ก็น่าขนลุก เกี่ยวกับการทดลองของทีมนักวิจัย ซึ่งได้ทำการทดสอบว่าบุคคลธรรมดาที่มีสุขภาพจิตปกติและเคารพกฎหมาย แต่มีการคล้อยตามต่อคำชี้นำจากการสะกดจิตสูง สามารถถูกตั้งโปรแกรมให้ทำบางสิ่งที่อยู่เหนือจินตนาการของเขา นั่นก็คือการยิงคนแปลกหน้าด้วยเจตนาฆ่าได้อย่างไร คุณจะได้เห็นว่าแต่ละคนมีระดับการคล้อยตามสิ่งชี้นำที่แตกต่างกัน และยิ่งคุณคล้อยตามสิ่งชี้นำได้ง่ายเท่าใด คุณก็จะสามารถเข้าถึงจิตใต้สำนึกได้ดีขึ้น สิ่งนี้เป็นกุญแจสำคัญในการทำความเข้าใจพลาซีโบ เนื่องจากเรามีจิตใจในสภาวะรู้สำนึกเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น อีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเป็นจิตใจที่อยู่ใต้จิตสำนึกที่ถูกตั้งโปรแกรมขึ้น ซึ่งทำให้ร่างกายควบคุมจิตใจของเรา และคุณจะได้เรียนรู้ว่าคุณจะต้องก้าวข้ามจิตคิดวิเคราะห์ และเข้าสู่ระบบปฏิบัติการของโปรแกรมในจิตใต้สำนึก หากคุณต้องการให้ความคิดใหม่นั้นส่งผลให้เกิดผลลัพธ์ใหม่ๆ และเปลี่ยนแปลงชะตากรรมทางพันธุกรรมของคุณ รวมถึงเรียนรู้ว่าการทำสมาธิเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพในการทำสิ่งนี้เพียงใด ในส่วนท้ายของบทนี้ ผมได้กล่าวถึงสถานะคลื่นสมองระดับต่างๆ และระดับใดที่ทำให้คุณถูกชี้นำได้ง่ายขึ้น บทที่ เจ็ด เกี่ยวกับว่าทัศนคติ ความเชื่อ และมุมมอง เปลี่ยนแปลงสภาวะการเป็นอยู่ และสร้างอุปนิสัยส่วนตัว หรือความเป็นจริงส่วนตัวของคุณได้อย่างไร และคุณจะสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้เพื่อสร้างความเป็นจริงใหม่ได้อย่างไร คุณจะได้อ่านเกี่ยวกับพลังและผลของความเชื่อที่คุณมี และจะทำให้คุณค้นพบความเชื่อที่คุณมีอยู่อย่างไม่รู้ตัว นอกจากนี้คุณจะได้เรียนรู้ว่าสิ่งแวดล้อมและความจำสะสมของคุณสามารถส่งผลเสียต่อความสามารถในการเปลี่ยนแปลงความเชื่อของคุณอย่างไร ผมจะอธิบายอย่างละเอียดว่าการที่คุณจะเปลี่ยนแปลงความเชื่อและมุมมองของคุณนั้น คุณจะต้องรวมเจตนาที่ชัดเจนเข้ากับอารมณ์ที่ยกระดับ ซึ่งจะกำหนดสภาวะให้ร่างกายเชื่อว่าอนาคตที่เป็นไปได้ที่คุณเลือกจากสนามพลังควอนตัมได้เกิดขึ้นแล้ว อารมณ์ที่ยกระดับเป็นสิ่งสำคัญ เพราะเมื่อสิ่งที่คุณเลือกมีพลังงานสูงกว่าโปรแกรมที่ฝังลึกอยู่ในสมองของคุณ และการเสพติดทางอารมณ์ในร่างกายของคุณเท่านั้น ที่คุณจะสามารถเปลี่ยนวงจรในสมองและการแสดงออกของยีนในร่างกายได้ รวมถึงปรับสภาพของร่างกายให้เข้ากับจิตใจใหม่ การลบร่องรอยของวงจรประสาทและเงื่อนไขพฤติกรรมแบบเก่า ในบทที่ แปด ผมจะแนะนำให้คุณรู้จักกับจักรวาลควอนตัม โลกที่ไม่อาจคาดเดาได้ของสสารและพลังงานที่สร้างอะตอมและโมเลกุลของทุกสิ่งในจักรวาล ซึ่งเต็มไปด้วยพลังงาน เหมือนกับพื้นที่ว่างเปล่า มากกว่าสสารที่เป็นของแข็งในหลักการควอนตัม กล่าวว่าทุกความเป็นไปได้ที่มีอยู่ในขณะปัจจุบันนั้น เป็นกุญแจที่ทำให้คุณสามารถใช้ปรากฏการณ์พลาซีโบในการรักษาได้ เพราะมันทำให้คุณสามารถเลือกอนาคตใหม่ให้กับตัวคุณเอง และเฝ้าดูมันกลายเป็นความจริง หลังจากนั้นคุณจะได้ทำความเข้าใจว่าคุณสามารถข้ามแม่น้ำแห่งการเปลี่ยนแปลงและสร้างสิ่งที่ไม่เคยรู้จักได้อย่างไร บทที่ เก้า จะแนะนำให้คุณรู้จักกับคนสามคนจากงานสัมมนาของผม ซึ่งได้รายงานถึงผลลัพธ์ที่โดดเด่นจากการใช้เทคนิคเดียวกัน เพื่อเปลี่ยนแปลงสุขภาพของตัวเองให้ดีขึ้น คุณจะได้พบกับลอรี่ที่ตอนอายุ สิบเก้า ปี เธอได้รับการตรวจวินิจฉัยว่าเป็นโรคกระดูกเสื่อม หายาก และแพทย์แจ้งกับเธอว่าไม่สามารถรักษาได้ แม้ว่ากระดูกขาซ้ายและกระดูกสะโพกของเธอจะมีการแตกถึง สิบสอง จุดในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา จนทำให้เธอต้องใช้ไม้เท้าเพื่อช่วยเดิน แต่ในวันนี้เธอสามารถเดินได้เป็นปกติโดยไม่ต้องใช้ไม้เท้า และผลเอ็กซเรย์ของเธอก็ไม่พบหลักฐานของรอยแตกในกระดูกเลยแม้แต่น้อย จากนั้นผมจะแนะนำให้คุณรู้จักกับแคนเดส ซึ่งได้รับการตรวจวินิจฉัยว่าเป็นโรคฮาชิโมโตะ โรคไทรอยด์ร้ายแรงที่มีภาวะแทรกซ้อนหลายอาการ ในช่วงเวลาที่เธอตกอยู่ในความคับข้องใจและโกรธแค้น แพทย์ของแคนเดสบอกกับเธอว่าเธอจะต้องกินยาไปตลอดชีวิต แต่เธอได้พิสูจน์ว่าเขาคิดผิดหลังจากที่อาการของเธอดีขึ้น ทุกวันนี้แคนเดสมีความสุขเป็นอย่างมากกับชีวิตใหม่ และไม่ต้องใช้ยารักษาโรคไทรอยด์แต่อย่างใด และผลตรวจเลือดของเธอก็เป็นปกติทุกประการ และคนสุดท้ายคุณจะได้พบกับโจแอน ผู้หญิงที่ผมกล่าวถึงไว้ในส่วนคำนำ คุณแม่ลูกห้า ซึ่งเป็นนักธุรกิจหญิงที่ประสบความสำเร็จจนหลายคนมองว่าเป็นยอดหญิง ก่อนที่เธอจะหมดสติอย่างกระทันหัน และได้รับการตรวจวินิจฉัยว่าเป็นโรคปลอกประสาทเสื่อมร้ายแรง อาการของโจแอนทรุดลงอย่างรวดเร็ว และในที่สุดเธอก็ไม่สามารถขยับขาได้ เมื่อครั้งที่เธอเข้าร่วมสัมมนากับผมครั้งแรก เธอมีการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อย จนกระทั่งวันหนึ่ง หญิงที่เคยขยับขาไม่ได้มาหลายปี ก็สามารถเดินไปรอบๆห้อง โดยไม่ต้องอาศัยการช่วยเหลือแต่อย่างใด หลังจากทำสมาธิเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น บทที่ สิบ จะแบ่งปันเรื่องราวที่น่าสนใจจากผู้ที่เข้าร่วมสัมมนา พร้อมทั้งภาพสแกนสมองของบุคคลเหล่านั้น โดยคุณจะได้รู้จักกับมิเชล ที่หายจากโรคพาร์กินสัน และจอห์น ผู้เป็นอัมพาตแต่กลับลุกขึ้นยืนจากรถเข็นหลังการทำสมาธิ และคุณจะอ่านถึงวิธีที่เคที่ ซี อี โอ ที่ใช้ชีวิตในความเร่งรีบตลอดเวลา เรียนรู้ที่จะอยู่กับขณะปัจจุบัน และวิธีที่บอนนี่สามารถรักษาตัวเองให้หายจากเนื้องอกและภาวะเลือดออกผิดปกติจากโพรงมดลูก และสุดท้ายคุณจะได้รู้จักกับเจเนวีฟ ผู้ซึ่งเข้าสู่สภาวะปิติสุขในการทำสมาธิจนน้ำตาแห่งความสุขไหลออกมา และมาเรียซึ่งมีประสบการณ์ที่เรียกได้ว่าเป็นการถึงจุดสุดยอดภายในสมองของเธอ ผมจะนำเสนอข้อมูลที่ทีมนักวิทยาศาสตร์ของผมได้รวบรวมจากภาพสแกนสมองของบุคคลเหล่านี้ เพื่อให้คุณเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เราพบในระหว่างงานสัมมนา ความสำคัญของข้อมูลทั้งหมดนี้คือข้อพิสูจน์ว่าคุณไม่ต้องเป็นพระหรือแม่ชี นักวิชาการ นักวิทยาศาสตร์ หรือผู้นำทางจิตวิญญาณเพื่อทำสิ่งเหล่านี้ คุณไม่จำเป็นต้องมีปริญญาเอก หรือปริญญาทางการแพทย์ บุคคลที่ผมกล่าวถึงในหนังสือเล่มนี้ล้วนเป็นคนธรรมดาเช่นเดียวกับคุณ หลังจากบทนี้คุณจะเข้าใจว่าสิ่งที่บุคคลเหล่านี้ทำไม่ใช่เวทมนต์หรือสิ่งมหัศจรรย์แต่อย่างใด แต่พวกเขาได้เรียนรู้และนำทักษะที่สามารถสอนต่อได้ไปใช้ และหากคุณได้ฝึกฝนทักษะเหล่านี้ คุณก็จะสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงได้เช่นกัน ภาคสองของหนังสือเล่มนี้เกี่ยวกับการทำสมาธิ โดยในบทที่ สิบเอ็ด จะกล่าวถึงขั้นตอนการเตรียมตัวสำหรับการทำสมาธิ และเทคนิคเฉพาะต่างๆที่จะเป็นประโยชน์กับคุณ และในบทที่ สิบสอง จะเป็นวิธีทำทีละขั้นตอนสำหรับการใช้เทคนิคการทำสมาธิแบบต่างๆที่ผมสอนในสัมมนาของผม ซึ่งเป็นเทคนิคเดียวกันกับที่ผู้เข้าร่วมสัมมนาใช้ในการสร้างผลลัพธ์อันน่าทึ่งที่คุณได้อ่านในบทก่อนหน้านี้ ผมยินดีที่จะกล่าวว่าถึงแม้ว่าเราจะยังไม่มีคำตอบทั้งหมดเกี่ยวกับการใช้ประโยชน์จากพลังของพลาซีโบ แต่ก็มีคนจำนวนมากที่ใช้หลักการเหล่านี้ในการสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ธรรมดาในชีวิตของตนเอง ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่หลายคนคิดว่าเป็นไปไม่ได้ เทคนิคที่ผมกล่าวถึงในหนังสือเล่มนี้ไม่ได้จำกัดอยู่ที่การรักษาอาการทางร่างกายเท่านั้น แต่ยังสามารถนำไปใช้เพื่อการปรับปรุงทุกแง่มุมในชีวิตของคุณ โดยผมหวังว่าหนังสือเล่มนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณลองใช้เทคนิคเหล่านี้ และสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ให้เกิดขึ้นได้ในชีวิตของคุณ หมายเหตุจากผู้เขียน แม้ว่าเรื่องราวของบุคคลในสัมมนาของผมที่หายจากอาการต่างๆจะเป็นจริง แต่ในหนังสือเล่มนี้ได้มีการเปลี่ยนชื่อและรายละเอียดของบุคคลบางอย่างเพื่อปกป้องความเป็นส่วนตัวของบุคคลเหล่านี้